อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันพุธนะครับที่ 27 นี่ ธันวาคมพ.ศ. 2566 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 9:50 เนาะตอนแรกบางโตว่าจะลงไว้ลงรอตอนสายๆบ่ายๆทีเดียวเลยว่าดีว่าเดี๋ยวบางโตต้องไปขุดตอญี่ปุ่น เอามาลงนำเสนอถ้าลูกค้าวันนี้เนาะ ก็เนี่ยลงเลยแล้วกันเป็นคลิปสั้นๆนะไม่เกิน10 นาทีบางโตจะได้เอาไปลง YouTube กับเฟซYouTube กับ Instagram ด้วย เห็นคลิปบางโทก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับเหมือนเติมน้ำมันให้บางโตอ่ะกดถูกใจกดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นการเติมน้ำมันให้บางโตมีกำลังพุ่งไปข้างหน้าอีก นะครับก็จะได้มีคนเห็นมากขึ้น นะครับเอาโป๊ยเซียนมานี่โป๊ยเซียนสวยๆ6ต้น500นะนี่ชุดที่1นะครับนี่พอดอกมาบางโตก็ขายเลยบางโตไม่รีรอแล้วนะครับคือมันมีไซส์กระถาง11นิ้วมีแต่ว่ามันมีแต่กิ่งกับใบอ่อนๆนะครับบางคนอยากได้ต้นใหญ่คือต้นใหญ่บางโตจะเอามาขายแล้วบางโตพลาดเองนะครับก็เลยมีปัญหาก็คือว่าต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลยอันนี้ก็ขายต้นไซส์กระถาง8นิ้วก็นี่ก็ไม่เล็กนะครับนี่สีสวยๆเลยนี่ อันนี้ชมพูเด้อ นี่อมเหลืองอมขาวนะครับอันนี้ขาว นะครับอันนี้แดงอันนี้เหลือง นะครับแล้วก็อันนี้ชมพูหวานแหววแต๋วจ๋าบางโตไม่ค่อยเก่งเรื่องชื่อกับโป๊ยเซียนนะก็เอาไปดูสวยๆแล้วกัน นะครับสวยงามอร่ามตาครับ ดอกใหญ่ใบใหญ่ต้นสมบูรณ์มากนะครับนี่ชุดหนึ่ง นะครับ6ต้น500นะเอาแค่500ค่าส่งทั้งกระถางด้วยส่งทั้งกระถาง EMS ด้วยนะครับเอา100เดียวนะครับนี่ชุดหนึ่งนี่ชุดสองก็สวย นี่ดูบางโตคัดดอกเต็มๆไปให้ก่อนเลยนะครับนี่ชุดสองอันนี้ดอกมาเต็มคอเลยนะทุกต้นน่ะดอกมันจะบานเต็มคอแหละเนี่ยดอกมันเพิ่งมานะครับบางตัวก็ขายเลยนี่นี่ อันนี้เป็นรวยทันใจหรือเศรษฐีใหม่ไม่รู้บางตัวจำไม่ได้ถ้าเศรษฐีใหม่จะไม่มีตรงนี้ <laughs> ถ้ารวยทันใจจะมีตรงนี้ หรือยังไงบางตัวจำไม่ได้นะครับโอ้โหชื่อมันเป็นร้อยชื่อบางตัวจำไม่หมดหรอกแค่ชวนชมบางตัวก็จำไม่หมดแล้ว นะครับนี่บางตัวเอาว่ามันสวยอ่ะมันออกดอกอย่างเงี้ยบางตัวก็ขายเลยนี่ อันนี้ชุดสอง อันนี้ก็แดง ก็ไปค่าสีค่าแบบลายค่าแบบค่าดอกอย่างเงี้ยครับนี่ชุดสองสวยๆเลย ต้นดูดิดูลำดิ กำลังแตกกอนะนี่ดูแตกกิ่งแตกก้านทุกอันเลยนะครับมีลำเดี่ยวน้อยมาก คือลำเดี่ยวมันสูงใหญ่ก็จริงแต่ว่า บางโตชอบไม้เป็นพุ่มมากกว่าบางโตก็เลยจะเลี้ยงให้มันแตกพุ่มก่อนนะครับอันนี้พร้อมแล้ว นะครับนี่6ต้น500ค่าส่งทั้งกระถางแบบนี้กระถาง8นิ้วนะไม่ใช่6นิ้วนะกระถาง8นิ้วค่าส่ง100อันนี้ชุด2หรือใครจะเอาเป็นไม้คละก็ได้นี่ใครจะให้บางโตจัดก็ได้นะ จะเอาเหลืองทั้งหมดแดงทั้งหมดขาวไม่มีรอบนี้ขาวไม่มีขาวมีน้อยมี 2-3 ต้นเองเหลืองทั้งหมดแดงทั้งหมดเอาขาวมีได้ชุดหนึ่ง นะครับชมพูทั้งหมด แล้วก็อะไรเนี่ยอ๋อได้ นี่เห็นป่ะนี่ตัวนี้ก็สวยเนี่ยมีดอกเล็กมาต้นหนึ่ง เป็นตัวรุ่นเก่า นะครับบางตัวก็ไปเอามานี่เขาเริ่มชำกิ่งแล้วเนี่ย นะครับมีมาต้นหนึ่งนะครับเพิ่งเห็นก็สวยดีนะน่ารักบางตัวอยากได้แดงแบบแดงอะไรนะเขาเรียกแดงซันตาคลอสเหรอ แดงซันตาคลอสหรือแดงคริสต์มาสก็ไม่รู้บางตัวจำไม่ได้นะเนี่ยแล้วของบางโตมันเด็ดกว่าตรงที่ว่าเนี่ยมันเลี้ยงแตกกอแบบนี้แล้ว นะครับนี่กำลังทำกำลังชำเพิ่งจะได้ต้นเท่านี้เนี่ยครับแตกกอแล้วนี่ก็คือจะไม่ทำเป็นสูงโย่งแบบไม้สมัยก่อนแล้วนะจะทำเป็นเตี้ยคือเตี้ยมีพุ่ม นะครับมันจะสวยพอใหญ่แล้วมันก็จะสวยไงคือเราเน้นเป็นพุ่มตั้งแต่เล็กเลยนะครับไม่ได้เน้นโตแล้วถึงจะเนี่ยเห็นปะ นี่แตกกอหมดแล้วนะนี่ นะครับเนี่ยไอรุ่นดอกเล็กจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับแทบทั้งหมดมีแดงมีเหลืองมี อันนี้มันก็เหลือแรกๆมันก็จะเป็นเขียวนะแล้วก็ออกชมพูนะครับกำลังเริ่มทำเพราะนั้นมันก็ยังไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันเพิ่งจะแตกกิ่งอย่างนี้ นะครับก็เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกดติดตาม ใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย Line @Little Garden นะครับ Line @Little Garden นะครับใน YouTube ใน Facebook ก็อยู่ด้านบน Line @Little Garden นะครับใน TikTok ก็อยู่ตรงนี้ใน Instagram ก็ข้างล่างนะครับก็เป็นคลิป ไม่เกิน10นาทีแล้วกันนี่สวยๆเลยชุด1กับชุด2โอ้ยสวยสวย แล้วใครจะให้สั่งเพิ่มก็เอาแดงทั้งหมดชมพูทั้งหมดเหลืองทั้งหมด ขาวมีอยู่ชุดหนึ่งต้องบอกอย่างนี้แหละนะครับนี่แล้วก็เอาคะก็มีนะครับนี่ใครจะเอาทักมามีแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าดอกมันเพิ่งบานบางโตก็ขายเลยบางโตไม่ได้รออะไรอย่างนี้แล้วไม่ใช่ต้นเล็กๆต้นใหญ่ดอกเพิ่งบานขายเลยส่วนไซส์ใหญ่ยังไม่มี อ้าวแล้วก็นี่ไม้ที่บางโตถอนจะลงกระถางเนี่ยที่มันเป็นไม้ตำหนิที่บางโตขายต้นละ300มีอยู่กี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8มี8ต้น ที่บางโตขายแค่ต้นละ300เนี่ยไม้2ปี๊บเนี่ยไปขึ้นไซส์18 20ได้เลยนี่ดอกมาแล้วเนี่ยดูมันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยไอ้ตรงรอยอะไรเนี่ยมันหายดีหมดแล้วลงไปลงปลูกได้เลย ไม้มีตำหนินะไม้ที่เป็นรอยอ่ะนี่ขาวตัวนี้ นี่อันนี้ทั้งต้นเลยนะ นี่อันนี้ขาวนี้ทั้งต้นนี่แล้วก็มีม่วงตัวนี้ต้นนี้ ม่วงตัวนี้ สวยไหมนี่ต้น2อันนี้ต้น1นะต้น1เป็นขาวทั้งต้นขาวแบบนี้ทั้งต้นเนี่ยต้น1ต้น2เป็นม่วงตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้เอ๊ะ อันนี้เป็นแดงนะนี่เป็นแดงตัวนี้ตัวที่มันเป็นเนี่ย มี2กิ่งต้น2ต้น4ก็เป็นเหลืองทรัพย์เจริญนะครับเนี่ยต้น4ต้น7 9 11 12 15นี่ยังไม่มีนะมันแทง เนี่ยมันโตวางอย่างนี้เป็นเดือนแล้วนะครับไม่มี drop ไม่มีเสียไม่มีอะไรเพราะไม้มันสมบูรณ์มากมันเลี้ยงสมบูรณ์ รายต้นก็300ค่าส่งต้นละ60นะมี1 2 4 7 9 11 12 15ใครจะเหมา1 2 3 4 5 6 7 8 3 7 21 3 8 24 ค่าส่งต้นละ60ใช่ไหม8ต้น24บางโตขอ 2,000 8ต้นนี้บางโตขอแค่ 2,000 ส่งให้ฟรีด้วยปิดฟอร์เลยเอาไปลงกระถางได้เลยนะครับ ลูกค้าจะเอาไปจะไปตัดแต่งรากก่อนก็ได้นะตัดแต่งรากบนลอยๆเนี่ย ตัดแต่งรากบนลอยๆแต่ถ้าจะไปแต่งรากล่างเนี่ยก็ต้องต่อไปอีกนะต้องวางแบบนี้อีกประมาณ 10-15 วันนะไม่ใช่ตัดแล้วลงได้เลยนะไม่ใช่นะคือทำ step เหมือนกับไม้ถอนใหม่กับไม้ถอนนานแล้วทำ step เดียวกัน คือถ้าจะตัดแต่งรากเนี่ย ต้องวางอีก 10-15 วันแต่ถ้าเอาไปลงปลูกเลยเนี่ย ไอ้รากลอยๆที่ไม่ได้ลงดินเนี่ยตัดแต่งได้เลยนะครับตัดแต่งได้เลยเพราะมันเดี๋ยวมันโดนแสงมันก็แห้งไงแต่ถ้ารากที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยจะไปตัดแต่งนี่ตัดแต่งแล้วลงปลูกยังไม่ได้นะ รออีก 10-15 วันรอแผลแห้งก็ดูอ่ะแผลแห้งค่อยลงปลูกแห้งแบบสนิทสนิทด้วยนะครับใครจะเอาก็ทักไปมี8ต้นเนี้ยอุ้ยรอยมันนิดเดียว เนี่ยมีโอ้โหแทบจะไม่มีบางต้นนี่มองไม่รู้เรื่องเลยนี่อย่างอันนี้เห็นตรงนี้ นะครับอันนี้ก็กิ่งไม่ติดอยู่กิ่งนึงเนี่ยบางต้นไม่มีรอยอ่ะนะครับไปเนี่ย อันเนี้ยไม่มีรอย แต่ว่ากิ่งไม่ติดอยู่กิ่งนึงนี่กิ่งนี้นะครับไม่ติด แค่นั้นเอง เนี่ย สวยด้วยนะครับเอาไปลงแล้วมาเลยเพราะดอกมันพร้อมแล้วเนี่ย8ต้นนี้เอา 2,000 ส่งให้ฟรีด้วยใครจะเอาเนี่ยบางตัวจะได้ปิดฟอร์แล้วก็มีไม้ที่ลงเมื่อเช้านะครับหลากหลายมากเลย ต้นดาวหนึ่งพี่ผู้พันรับไปแล้ว ต้นที่3คุณวาทินีรับไปแล้วนะครับนี่ดอกสวยมากเห็นไหมนี่แสงมาแล้วนี่ ต้นที่6พี่ผู้พันรับไปแล้วนะครับเหลือดาว2ดาว2ดาว3นิลการเนี่ยแล้วก็ดาว4นิลการเนี่ยยังอยู่นะ แล้วก็ต้นละ700ยังเหลือต้น1ต้น2ต้น4ต้น5ต้น7ต้น8ต้น9ยังอยู่นะครับสั่งได้เลยนะครับไม้ตอลีลาเล่นลากเมื่อเช้าก็ พี่ผู้พันรับไปแล้วนะครับเป็นทั้งหมดกี่ต้นแล้วพี่ผู้พันรับไปแล้ว3ต้นคนเอาไปแล้ว1ต้นเป็น4ต้นก็ยังเนี่ยดูคลิปเมื่อวานได้เลยใครอยากได้ตอลีลาเล่นลากสวยๆเนี่ยดูคลิปไม่ทันน่ะหาคลิปไม่เจอก็บอกบางโตเลยเนี่ยครับมีอีก20ต้นเนี่ย หาคลิปไม่เจอบอกบางโตเดี๋ยวบางโตส่งคลิปให้เนี่ยโอ้โหดูดอกดิ นี่อันนี้พี่ผู้พันรับไปแล้วนี่4ต้นพี่ผู้พันรับไปแล้วนะครับนี่ เนี่ยดูดอกดิ น่ะต้นที่เท่าไหร่วะน่ะต้นที่11เนี่ยดูดอกดินี่มองไกลๆได้เลยส่วนตรงนู้นดอกมันกำลังมากำลังเพิ่งมาบางโตยังไม่ได้ลงขายนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบางโตจะไปขุด <laughs> ไปขุดตอญี่ปุ่นมานำเสนอท่านลูกค้านะครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นะครับมีอยู่อีก 3-4 ต้นแล้วเนาะ นะครับแล้วก็มี แดงอุดมทรัพย์ต้นใหญ่นะครับขุดเหมือนกันไม้ใหญ่ไม่มีกระถางใส่ขุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเอามา ใส่กระถางที่นี่โชว์ นะครับเดี๋ยวไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้แหละเพราะว่าบางทีเย็นนี้เอามามันก็ลงไม่ไหวเหนื่อย นะครับมันทำไม้ใหญ่โอ้โหเหนื่อยเปลืองแรงเปลืองกำลังเปลืองตังเปลืองอะไรมากนะครับ ก็ให้ราคาบางโตหน่อยเหอะดูดิไม้มันต้นใหญ่ขนาดนี้ใครช่วยบางโตซื้อหน่อย นะครับถ้ายังไม่พร้อมซื้อก็กดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตหน่อยนะครับก็ฝากโป้ยเซียน สวยๆนะครับนี่สำหรับวันนี้ก็เนี่ยสั่งได้เลยสั่งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ